สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาจะแกงส้มนะ ป้าถาตั้งน้ำแล้วนะคะ แล้วก็กำลังตำพริกนะคะ ฟังเสียงครกไปก่อน โขลกปลาทูกับพริกให้เข้ากันก่อนนะคะ รอน้ำแกงเดือด ชนชน วันนี้ป้าถาทำแกงส้มแล้วก็ปลาทูทอดปลาทูเค็มนะคะ แล้วก็ปลาตัวเล็ก ดูดิ มือมันคอยไปโดนกล้อง นี่นะคะ เข้ากันแล้วรอให้หม้อแกงเดือด รอน้ำแกงให้เดือดก่อนนะคะ เปลี่ยนทิศทางเครื่องปรุง แกงส้มบ้านๆของป้าถานะคะ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่เลย คั่วพริก ป้าถาใช้ปลาทูโขกนะ แกงน้ำข้น ดอกไส้ชิ้ม อร่อย ซื้อมาจากในสวนเป็นผักปลอดสารพิษ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะยุบหมด สวนนี้เขาจะทำผักปลอดสารพิษอย่างเดียวเลย ดูเหมือนเยอะใช่ไหมคะ แต่พอมันยุบแล้วมันจะเหลือน้อยเดียว ปิดฝาก่อนนะคะ รอให้มันเดือด เดือดแล้วค่ะ ปรุงรสกันต่อเลยนะคะ เกลือชมพูก่อนเลยค่ะ น่ากินไหมคะ แล้วก็น้ำ มะนาว เอ้ยไม่ใช่มะขาม ใส่มะขามลงไป ใครชอบรสชาติแบบไหนจัดได้เลยนะคะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะทุกคน ว่าใส่น้ำน้อยแล้วดูน้ำเหมือนจะเยอะนะ ป้าถาชอบกิน ผักนิ่มๆนะ ใครที่ ชอบกินผักกรอบๆก็ใช้ได้เลย แต่ป้าถาจะกินผักนิ่มๆ เอาตามที่ทุกคนต้องการนะคะ ไม่เปรี้ยวอีกแล้ว ต้องใส่ทั้ง เม็ดมะขามเลย เพราะมะขามมันไม่ค่อยเปรี้ยว ค่ะใส่ลงไปเลย ก็ใส่น้ำปลาให้มันนัว เครื่องปรุงป้าถาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ชิมรสกันก่อน สุดยอด เสร็จแล้วนะคะ แกงส้ม ของป้าถา แกงส้ม อะไรนะ ดอก อ้าว จะลืมอีกแล้ว ดอกมันถ้าเรียกแบบธรรมดาก็คือฟางตุ้ง ดอกฟางตุ้ง แต่ถ้าเป็นเรียกที่คนพื้นบ้านเขาเรียก เขาจะเรียกไส้ซิ้ม นี่ค่ะ ดอกไส้ซิ้ม แต่ถ้าก็คือดอกฟางตุ้งนั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe ป้าถาด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ